สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้งานเว็บของ NT Mobile นะครับในการตรวจสอบพื้นที่ให้บริการของ ซิมเทพ NT นะครับ ซิมเทพ NT เนี่ยไม่สามารถใช้งานได้ในทุกพื้นที่นะครับ ดังนั้นเราต้องตรวจสอบการใช้งานก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการก็คือเข้ามาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น ที โมบาย ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช สแลช เช็ค signal นะครับ หน้าเว็บก็จะเป็นพื้นที่ที่เราให้ตรวจสอบนะครับ ใส่พิมพ์พื้นที่ที่เราต้องการไป พื้นที่ตรงนี้เนี่ยอยากให้ใช้พื้นที่ที่ระบุเฉพาะเจาะจงกันไปเลยนะครับ เพื่อจะได้มีรายละเอียดที่แม่นยำนะครับ ถึงจุดนั้นๆว่ามีสัญญาณหรือเปล่านะครับ อย่างผมเนี่ยบ้านอยู่แถวๆบิ๊กซีนะครับ บิ๊กซีเพชรเกษม ซึ่งจะห่างจากจุดนี้ประมาณไม่ถึง ห้าสิบ เมตรนะครับ ผมก็จะใช้บิ๊กซีเพชรเกษมเป็นจุดหลักแล้วกันในการค้นหากด search ไปนะครับ อ่าก็จะขึ้นมาเป็นปักหมุดที่พื้นที่ตรงบิ๊กซีเพชรเกษมนะครับ พื้นที่ปักหมุดตรงนี้เนี่ยนะครับ เมื่อเรากดเลือกจุดใช้บริการที่นี่นะครับ ข้อมูลก็จะขึ้นมา อันนี้บอกว่าในพื้นที่บริการ NT Mobile แบบนี้แสดงว่าใช้ได้นะครับ อ่าหรือลูกค้าอยู่ตรงไหนใกล้ๆ ลูกค้าก็สามารถพิมพ์เพื่อบอกพิกัดการใช้งานได้เลยนะครับ ที่เป็น พื้นที่ที่รู้สึกว่าเฉพาะเจาะจงนะครับ อย่างเช่นถ้าผมอยากรู้ว่าพื้นที่ตรงมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ มี สัญญาณ NT ไหม ผมก็ search ไปครับ มหาวิทยาลัยขอนแก่น กด search ไปนะครับ ปั๊บ มาแล้วนะครับ กดด้านล่างเลือกจุดใช้บริการ แบบนี้คืออยู่ในพื้นที่บริการ NT Mobile นะครับ ถ้าผมอยากรู้อีกจุดหนึ่งนะครับ เอาเป็นจุดที่ นะครับ ดอยสุเทพเลยครับ ดอยสุเทพเชียงใหม่นะครับ ปุ๊บ search ไปนะครับ ขึ้นมาแล้วที่ดอยสุเทพนะครับ กดเช็คจุดสัญญาณ อ่า อย่างเงี้ยจะไม่มีสัญญาณนะครับ ถ้าเขียนว่านอกพื้นที่บริการ NT Mobile นะครับ อันนี้ยังไงลูกค้าต้องเช็คพื้นที่ทุกครั้งนะครับ ก่อนทำการสั่งซื้อเพื่อไม่ให้เมื่อได้รับสินค้าไปแล้วใช้งานไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าลูกค้าลงทะเบียนไปแล้วใช้งานไม่ได้เนี่ย กรณีที่ลงทะเบียนไปแล้วนะครับ ก็จะมีปัญหากับการใช้งานนะครับ ทำให้เราต้องเสียเงินฟรีนะครับ งั้นเพื่อความแม่นยำตรวจเช็คพื้นที่ให้บริการในเว็บไซต์นี้ก่อนนะครับ ที่จะสั่งซื้อ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ มีปัญหาอะไรสามารถพิมพ์ฝากข้อความไว้ที่แชทได้เลยนะครับ ผมยินดีตอบปัญหาทุกวันกับลูกค้าอยู่แล้วนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ